เป็นเรื่องเจ้าเนาะ โอ้ยแม่เก่งเนาะเจ้าเนาะ
อะไร
เต้นเก่งเนาะ
เอ้าอู้อู้อู้
อุ้ยมาอยู่เอง
อยากกลับอยากกลับแตะเตาก็เอาเลย อยากกลับ
สุดยอดอันนี้โอเค
ยอมทุกอย่างเลยดิ
เออเอาโอ้สุดยอดโอ้คุณยาย แกเอากระติบเขากระติบเขาแก เอากระติบเขาให้เราไพ่
แม่ที่เขา
แม่เอากระติบข้าวแม่ แม่เอากระติบข้าวไพ่แม่ นี่มามานี่มาเยียเอาเออเอออู้อู้
บอยจูด
เอาเอาเอา
เออเออ
ดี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 อ่ะเอาดีดีดีเอ้ย เอาอู้
โอ้เก่งเนาะเจ้าอ่ะหมุนไปมา
ดี โอ้ยดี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 อ่ะ
โอ้
โอ้ยสุดยอดสุดยอด โอ้ย80ยังแจ๋วครับสนุกน้องๆดูเอาครับ นี่ใครอยากมีความสุขให้ทำแบบยายนะจ๊ะอ่ะอ่ะฟ้อนกระติบเขารูปฟ้อนติบเขาติบเขาว่าฟ้อนใจรูปหนึ่งสองสามเอา บุยบุยบุย เอาอีกเทื่อนึงเอา ดึงดึง เอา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  โอ้โหย สุดยอดโอ้ย